Have no place to go. Have no place to go. Darling, have no place.
เอ่อกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมเฮ้ยมันโอบิซาทีวี เฮ้ยเขามีลิขสิทธิ์ไว้แต่ไม่ใช้นะครับอย่าทำตามผมนะครับ เอ่อตอนนี้อยู่เกมเอ่อ Shooting Hero นะครับเป็นเกมคล้ายๆ บูมแซด เฮ้ย กันบาวนะครับ ใช้กันบาวเลยนะฮะ กันบาวนะหมายถึงว่าร้องเพลงคาราบาว นั่นมันคาราบาว <coughs> ไปบอกเขาแล้วไหมเออโอเคครับเริ่มเกมเลยครับ ไม่จับกลุ่มแล้วสร้างห้องเลยนะครับ นะไปครับ มาเลย แคทเธอรี แคทเธอรีนเหรอ ดูชื่อแต่ละคนโอ้โหจ้อจ้อกูจะเอา headshot ให้ดู นี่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  โอ้ย เอาไม่มีซิป เอามันไม่โดนหัว ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว power secular แคทเธอรีนเอา เอา แม่งเอ้ย แค่นี้จะทำไม่คุยไอ้น้อง จะดูพี่นี่ เอ้า ว้าวว้าวแค่นี้มึงว้าวเหรอไอ้โตงเต็ง แคทเธอรีน เธอรีนอย่า ไอ้ อ้าว เสือเลยเล่นต่ออะไรของมึงเนี้ย แกโอ้ยเก้าร้อยทำไมมึงทรงงานทรงพลังอย่างนั้นวะ ดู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 นี่ดูนี่ดูเรานี่ เราจะยิงแบบสวัสดี เทวดานะครับ Hi Angel Hi Angel เอ้าอุ้ยเกือบโดนเป็นไงล่ะไอ้หนู เอา power อีกแล้ว power อะไรนะกูจะตายแล้วนี่ นี่ ขอเราบ้างนะ เพิ่มเลือดหน่อย ไปเลยเอ่อประมาณสมการนี่ต้องใช้สมการนะครับยี่สิบ ห้าสิบสองเขาอยู่ห้าสิบสองนะครับเราต้องอยู่ประมาณหกสิบห้านะครับต้องเอาขับคูณอีแปดสิบนะครับถุย เกี่ยวอะไรเนี่ย ไปครับเอ้ยสี่ ตก ว้าว โธ ไม่นะแคทเธอรีนแคทเธอรีนโอ้ เก้าร้อย เฮ้ยทำไงดีวะ อึชตุ่มตุ่ม เอ้าตาย มันจิ๊บจิ๊บน่ะนะ ก็รู้อยู่แล้วว่าความสามารถแต่ละคนไม่เท่ากันนะนะนะน้อง วันนี้เราจะเล่นเฮ้ยหิน หิน หิน หินซูดสโตสตองสเตงอะไรไม่รู้ไปอะไรก็ว่าไปนะครับ นี่เราวินนะ เราเล่นอีกสองตาแล้วกันครับ ก่อนไปต่างจังหวัด ไป มา อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนวะ เอา ทดสอบกันแล้วกัน สี่สิบ โอ้โห ไม่ถึง ชาลี่ ชื่อแต่ละคนนี่ คิดกันจ้า โอ้แปดร้อย อ่า เมื่อกี้เรา หกแล้วกัน ซุ่มอกนั่น บอกแล้วอะเชื่อเราอะ คารี่เราขอโทษนะคารี่เจ็บไหมนะ เฮ้ยยาคารี่เผาเบอร์สิกู เฮ้ย โอ้แปดร้อย อ่า อ่านี่คือน่าจะเป็นทิศทางลมครับเราเหมือนเดิมครับสมการ ครับต้องอยู่ประมาณหกสิบแล้วเราคำนวณไปแล้วนะฮะ นะครับ เอ่อ นี่เลย อุ้ยปุ้ม หกร้อยหกร้อยหกร้อยเอา <laughs> นี่เราเก่งมันกากวะ นี่ก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับว่า นะความสามารถของคนเราเนี่ยโอ้โหสี่สิบห้าโกร โกรด ไม่ธรรมดานะครับฝีมือ คุยใหญ่แล้วกู สร้างห้อง เริ่ม ตรงเต้งตรงเต้งตรงเต้งอยู่ไหนมึงอยู่ไหนโอ้ เจ้าจอนี้ก็สวยนะ สวยมากเลย ไบรอนเหรอหรือไบไบออนไบรอน ประมาณเอ่อสี่สิบครับ ตื่นไงล่ะกูคำนวณไปแล้วอะ หืมกูคิดยังไง อย่าไบรอนไบกอนเออเอาละอุ้ย ล ใบก้อนใบร้อน ใบก้อนมันยาฉีดยุง ใบโอ้ยแปดร้อย ตรงเตง ตรงเตงเจอ เฮ้ย ลืมไปเขาให้ทำ damage <coughs> กูลืมกูลืมไปเขาให้ทำ damage กูขอนะครับจัดหนักจัดหนัก จัดเต็ม ใส่รัวไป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  เฮ้ย เฮ้ย โอ้ สำเร็จเวลหกแล้ว นะครับ Level up เกมนี้ก็สนุกดีเหมือนกันนะครับ อย่าลืมมาเยี่ยมหรือมาเล่นกันนะครับ แอปผมมาก็ได้ผมชื่อตรงเตงนะครับ ผมว่าชวนเพื่อนมาเล่นอยู่นะครับก็ โอเคครับผมก็จบ ไปแค่นี้ครับผมครับ